อันใกล้นี้ใกล้แค่ไหนวินาทีนี้เลยฮะก็ถ่าย magazine เมื่อกี้ครับถ้าวินาทีนี้ <laughs> แต่ถ้าใกล้แบบว่าซีมีโชว์แล้วกันเพราะรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งใจทำมากครับ บทบาทที่ชอบมากที่สุดจริงๆชอบทุกบทบาทเลยแต่ก็ถ้าจะเป็นชอบมากที่สุดก็เป็นบทนิ่งเฮียครับผมเป็นเฮียเหรียญเพราะอะไรก็ รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ production ภาพหรือเพลงมันส่งนักแสดงด้วยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมด้วยครับแล้วก็ character ด้วยครับ ก็ต้องจูนเข้า character ครับเวลาหยุดนานๆก็ต้องแบบว่าทำการบ้านมาเยอะแล้วก็หาเสียงหรือว่าหา character นั้นแล้วก็จูนเข้าให้ได้มากที่สุดเนี่ย จริงๆมันจะมี ศาสตร์การแสดงครับผมก็หาเทคนิคที่เราถนัดแล้วแต่บุคคลครับผมก็พยายามว่าเออคนนี้มีความแบบหนักเบาอิสระเฮ้ยพูดไปก็ไม่เข้าใจแน่เลยอ่ะก็จะมีศาสตร์ของตัวเองครับผมแล้วก็พยายามเข้า character ให้ไวที่สุดครับ ตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีครับหล่อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็หล่อเหมือนเดิมครับผม <laughs> มีครับมีเปลี่ยนแปลงครับก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์จากการทำงานหลายที่ครับผมแล้วก็การฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าการเต้นหรือว่าการถ่ายแบบครับผมเหมือนก็เก็บประสบการณ์แต่ละที่มาแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับผม ตอนนี้รู้สึกอินกับก๋วยจั๊บยวนครับผมแล้วก็ พวกก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นอุ้ยพูดแล้วหิวเพิ่งไปกินครับผม วันอา อ้าวไม่ทำต่อแล้วครับโอเคครับ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรบ่อยๆอุ้ยมีหลายเพลงแต่ทุกวันนี้ ฟังรักแท้ของหนูบ่อยเพราะว่าหนูร้องให้ฟังบ่อยที่จริงไม่ได้อยากฟังนะครับผมหนูร้องให้ฟัง <laughs> แล้วก็จะมีพวกเพลงจีนครับผมAlways You กับ How You Feel ครับผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ฟังกันหรือยังนะครับผมแล้วก็ มีเพลงจีนของหนูด้วยเพลง True Love นะครับผมรักแท้เวอร์ชันจีนครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่งอัด MV ไปครับผมแล้วก็ได้ฟังบ่อยมาก โอ้โหตอนนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษอยากไปยุโรปครับไม่ได้ไปสักทีก็จะบ่นอยู่อย่างนั้นนะฮะก็จริงๆอยากไปยุโรปแบบปารีสสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกเนี้ยครับผมอยากเห็นธรรมชาติเทือกเขาแม่น้ำใหญ่ๆอะไร เจอกัน เมื่อไหร่ดีอะมีโอกาสเจอไหมก็อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากไปจีนมากๆครับผมก็อยากเจอแฟนคลับชาวจีนมากๆเพราะว่ารู้สึกว่า แฟนคลับชาวจีนแบบ support อะไรหลายๆอย่างเยอะมากก็ขอบคุณมากๆนะครับเสีย